โอ้สี่คนร้อยเมตรผู้หญิงนะครับวิ่งออกไปแล้วครับดูเหมือนว่าเราอยู่ในเสื้อสีฟ้านะครับ ก็ต้องลุ้นกันว่าส่งไม้ส่งไม้ไปพร้อมๆไล่ๆกันนะครับ ส่งไม้ไปไล่ๆกันดูตอนส่งไม้นะครับดูตัวส่งไม้เนี่ย เนี่ยของเราส่งไปแล้วนะครับส่งไปแล้ว ส่งไปแล้วไม้ที่สามตอนนี้เข้าไม้ที่สี่นะครับ เข้าไม้ที่สี่ไม้สุดท้ายนี่ครับคนไทยนะครับวิ่งวิ่งส่งก่อนครับ ส่งก่อนนำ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 ดูเหมือนอินโดหรือมาเลตามลงมาเวียดนามตามมาที่สามครับเวียดนามจะแซงเข้าที่สองไหมไทยเข้าที่หนึ่งเวียดนามที่สองครับและอีกประเทศหนึ่งเข้าที่สามครับน่าจะเป็นอินโดมั้งครับ ป่ะโอ้จบจบจบสะใจครับใช้ได้ใช้ได้โอ้เกือบถ่ายไม่ทันนะครับ <laughs> โอเคมีความสุขครับมีความสุขเดี๋ยวก็ถัดไปจะมีร้อยเมตรเอ่อสี่คูณร้อยเมตรผู้หญิงนะครับตอนนี้ ของไทยก็ได้ไปแล้วอ่านี่นี่นี่ นี่นี่นี่อ่านี่นี่คนนี้เลย ใช่ใช่ อันนี้วิ่งไม้สุดท้ายนะครับ ก็มารวมตัวกัน อันนี้ก็ไปดูที่เวียดนามอีกกล้องจับไปที่เวียดนามนะครับ ดูแล้วไม่มีการฟาวไม่มีการอะไรนะครับเดี๋ยวดูว่าภาพช้าจะเป็นยังไง จังหวะส่งไม้จะสวยมากเลยนะครับถ้าดูดีๆเนี่ย จังหวะที่ส่งไม้เนี่ยคือใครส่งได้แบบไม่ย่นไม่ย่อปุ๊บความเร็วมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วตอนส่งไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องให้เพื่อนๆเนี่ยกระตุ้นกันอย่างแรงแบบมันอย่าไอ้นั่นนะครับ ทีนี้อยากรอดูภาพช้าทำไมภาพช้าไม่มามาช้าจริง ภาพช้านี่ช้าจริงๆเลยนะครับ <laughs> ตอนวิ่งก็วิ่งแป๊บเดียว ก็นักกีฬาไทยไม่ได้อยู่ในเฟรมตอนนี้นะครับไม่รู้ไปไหน ก็อยากเห็นภาพช้าภาพช้ายังไม่ทำกันอีกเหรอ ตอนนี้ก็อ๋อดึงสายดึงสาย อ่าน่าจะเป็นอินโดนีเซียมั้งครับได้ที่สามเวียดนามได้ที่สองแน่นอนละ อินโดนีเซียนี่ถ้าชุดเขาไม่ยาวลุ่มล่ามน่าจะทำเวลาได้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าชุดน่ะมันจะลุ่มล่ามไปหน่อย ก็เวียดนามสาวเวียดนามก็เดินเข้ามาครับ ก็โลก็รอดูภาพ slow motion อยู่นะครับ จังหวะนี้รอดูภาพ slow motion อยู่ เธอก็ไม่ให้เรามาสักทีหนึ่งเราก็รอดูอยู่เนี่ย ให้มาดูสาวเวียดนามทำไมเราอยากดูสาวบ้านเรา เวียดนามปีนี้นี่วิ่งระยะสั้นระยะกลางอะไรเขาทำดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเป็นในซีเกมเนี่ยเหมือนเราจะกวาดกวาดและเป็นเจ้าพวกกรีฑาครับประเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า บางอย่างเราก็แข็งแกร่งขึ้นแต่บางอย่างเราก็ ไม่สามารถแข็งแกร่งได้ก็เลยเออแปลกดี ปะแต่สรุปแล้วคือไทยได้เหรียญทองครับไม่มีภาพช้า